สวัสดีครับผมเอง Clair Obscur Expedition 33 เป็นเกมที่ดี เป็นเกมแห่งปี แต่ผมจะไม่เล่นอย่างแน่นอน เพราะถึงแม้มันจะเป็นเกมดี หรือระบบ Turn Based ผสม Action ที่ทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่ทุกครั้งที่ผมเปิดใจให้กับเกม Turn Based RPG สุดท้ายมันก็จบลงด้วยการดองตลอด เพราะระบบของเกมแนวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับดวงเป็นหลักทำให้บางครั้งถึงผมจะเตรียมตัวอย่างดีแค่ไหน แต่ก็ยังเละเป็นขี้อยู่ดี แต่ในทางกลับกันครับ ผมก็สนใจเกมบน RPG Maker มาก เพราะว่าผมอยากทำเกมง่ายๆให้พวกคุณเล่นกัน บางทีเกม RPG Maker ก็ไม่ต้องมีฉากต่อสู้หวือหวาก็ได้ ขอแค่เนื้อเรื่องดีก็พอ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ คลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงเกม RPG จากญี่ปุ่นเกมหนึ่งที่เป็นเกมแอคชั่นในคาบ Turn Based แต่เสือกเจ๊งเพราะน่าจะเฉพาะกลุ่มเกิน Time and Eternity เกมนี้สะดุดตาผมมากทั้งกราฟิกและ gameplay ถึงจะไม่สวยเท่า Octopath Traveler แต่ยังไงได้อะครับ เกมมันออกมานานแล้ว คะแนนรีวิวก็แตกออกเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจน ระหว่างสื่อตะวันตกและญี่ปุ่น อย่าง GameSpot ให้ 3.5 เต็ม 10 IGN ให้ 5.6 Polygon ให้ 3 ช่อง YouTube ต่างประเทศก็ด่ายับเลยว่าเป็นเกม RPG จากฝั่งญี่ปุ่นที่แย่ที่สุดบน Play 3 ทำได้คะแนนแค่ 42 บน Metacritic อีก ซึ่งต่ำที่สุดในหมวดหมู่ JRPG แต่ในทางกลับกันครับสื่อญี่ปุ่นอย่าง Famitsu ให้คะแนนเกมนี้ถึง 32 เต็ม 40 Time and Eternity หรือเรียกสั้นๆว่าโทกิโตะโทวะ เป็นเกมที่พัฒนาโดย Imegipod วางขายในปี 2012 เฉพาะบน PlayStation 3 เท่านั้น แล้วก็เอาออกจาก store ในช่วงปี 2015 ถึง 2016 ด้วยสาเหตุอะไร ก็ไม่รู้ ตอนนี้เหลือแค่แผ่นมือ 2 กับ RPC S3 เท่านั้นที่เล่นได้ และเกมนี้จะเป็นยังไง ทำไมคนญี่ปุ่นชอบ แต่ทำไมฝรั่งถึงไม่ชอบ ไหนเอามาให้ทีดิ เนื้อเรื่องของเกมนี้ครับจะเริ่มขึ้นในวันก่อนแต่งงานของแซกและคู่หมั้นของเขาอย่างโทกิ แต่ก่อนที่ได้จูบก่อนเวลาครับก็โดนขัดจังหวะซะก่อน พร้อมกับเพื่อนๆมาเป็นขโยงเลย คลาสสิก โดยตัวละครที่อยู่ในฉากนี้ก็นับซ้ายไปขวาเลย เจ้าหญิงโทกิเมียในอนาคตของเรา แซกและมังกรคู่ใจของโทกิชื่อเดรก โดยโทกิจะเล่าเรื่องกลุ้มใจว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วตัวเองไปเจอผู้พิเศษในป่า ผู้พิเศษคนนั้นได้ทำนายไว้ว่าจะมีคนตายในงานแต่ง และพอมาถึงงานแต่งครับ ไม่ทันได้จูบกันเลย ก็มีกลุ่มนักฆ่ามาฆ่าโทกิ แต่เราเสือกอยากเป็นฮีโร่เลยเอาตัวให้ไปเสียบ แทนที่จะใช้ดาบที่แม่งพกติดตัวมา แต่ก่อนที่จะตายครับโทกิก็เปลี่ยนร่างเป็นสีเหลืองและอัดหมดเลย ทีนี้โทกิจะต้องไขปริศนาว่าใครอยู่เบื้องหลังการบุกงานแต่ง โดยใช้พลังย้อนกลับไป 6 เดือนก่อนหน้า เมื่อย้อนกลับไป 6 เดือนที่แล้วครับ แทนที่โทกิจะได้คุยกับแซกไอ้แซกมันดันกลายเป็นเดรกซะงั้น แล้วภารกิจตามหาต้นตอของโทกิก็เริ่มต้นขึ้น ถึงบน RPC S3 จะบอกว่าเกมนี้ Playable หรือเล่นได้แบบไม่มีปัญหา แต่ PC ของผมดันมีบั๊กกราฟิกที่ sprite มันเป็นเส้นๆ ซึ่งมันรำคาญตาผมมาก แล้วสำหรับประสิทธิภาพของเกม PC ของผมสามารถเล่นเกมนี้ได้ 1080p 30 เฟรมแบบนิ่งๆเลย แล้วถึงจะเปิด patch 60 เฟรมก็ไม่มีปัญหา แต่ผมจะให้ภาพเกมนี้อยู่ที่ 720p 30 เฟรมพอ เดี๋ยวจะมีคลิปทดสอบคอมเครื่องนี้กับ Emulator ทีหลัง และที่ผมเรียกว่าเกมแอคชั่นในคราบ Turn Based ก็เพราะว่าในการผจญภัยของโทกินั้น มันจะเหมือนกับเกม Turn Based ญี่ปุ่นทั่วๆไป แต่จะอยู่ในรูปแบบ 3 มิติ ไม่มีปาร์ตี้ 4 คน มีแต่ 2 คนใน 1 และมังกร 1 ตัว คุณเห็นหลอดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ไหม นี่คือหลอดของการเกิดของ monster ซึ่งถ้ามันเต็มแล้วก็เราก็จะเข้าสู้กับ monster ทันที การต่อสู้กับ monster ก็จะเป็นแบบ 1 ต่อ 1 ซึ่งการโจมตีของเกมนี้จะเป็นการกดวงกลมเป็นหลัก แล้วเมื่อศัตรูออกท่าโจมตีเราก็สามารถกด L1 เพื่อกัน หรือโยกอนาล็อกซ้ายขวาเพื่อหลบได้ แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อศัตรูโจมตีแล้วเราจะหลบได้เลยนะครับ เพราะถ้าเรายังโจมตีอยู่แล้วแอนิเมชันโจมตีของเรายังเล่นไม่จบ ถึงจะกดกันกดหลบมันก็ไม่ทำงาน แล้วเราก็โดนโจมตี เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเห็นว่าศัตรูจะออกท่าโจมตี ให้คุณหยุดกดวงกลมก่อนแล้วค่อยกดหลบทีหลังนะครับ แล้วเมื่อเรา level up ขึ้นแล้วโทกิก็จะเปลี่ยนร่างเป็นสีเหลือง ร่างสีเหลืองนี้เป็นอีกบุคลิกหนึ่ง ชื่อโทวะ โดยโทวะจะมี skill Shout Moon ติดตัวอยู่ ซึ่ง skill นี้จะทำให้การโจมตีระยะประชิดรุนแรงขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทั้งโทกิและโทวะสามารถเรียนรู้ skill เพิ่มเติมได้ เออลืมไป เกมนี้มีการเดินเข้ามาหาศัตรูเพื่อโจมตีระยะประชิดด้วย ซึ่งการโจมตีด้วยมีดจะแรงกว่าปืนอยู่เท่าตัว และที่สำคัญก็คือทั้งสองตัวมีความถนัดไม่เหมือนกัน โดยถ้าเรากดวงกลมค้างจะทำให้โทกิยิงปืนรัวๆ ในขณะที่โทวะจะเป็นการฟันรัวๆด้วยมีด
Let's keep it going.
ก็นั่นก็คือจุดเด่นทั้งหมดของเกมนี้ มาฟังข้อเสียของเกมนี้กัน นี่คือเกมที่คุณจะว้าวในตอนแรก แต่ต่อๆมาคุณจะรู้สึกอยากปิดเกมนี้มาก อย่างแรกเลยคือ แผนที่ที่เราจะได้ผจญภัยนั้น มันว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตเดินเพี้ยนพ่าน ไม่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ คือไอเดียจากเกม Turn Based มุมด้านบนบางทีก็ใช้กับมุมมองด้านหลังไม่ได้ แล้วการต่อสู้เจอบ่อยๆก็เบื่อเหมือนกันนะ แล้วไม่ได้สู้รอบเดียวด้วย แต่วันนี้กูง่วงแล้ว นอกจากการต่อสู้ที่เล่นนานๆไปก็เบื่อ ศัตรูบางทีก็สู้แบบไม่แฟร์ด้วย เพราะมันจะเดินเข้ามาชิดตัวเราแล้วอยู่ตรงนั้นตลอด อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมต้องตายก่อนถึงจะออกมาได้ เพราะว่ามันหนีไม่ได้ ทำให้ความอยากเล่นยิ่งน้อยลงไปอีก เนื้อเรื่องนี้ก็พอๆกันเลย โทกิและเพื่อนๆ ก็ตามหากิลด์นักฆ่าเพื่อถามเรื่องแผนบุกงานแต่ง แล้วก็เจอหัวหน้ากิลด์ที่อาจจะรู้เรื่องแผนอยู่บ้าง แต่ความเป็นจริงมันก็แค่คนทำเค้กที่เป็นแฟนคลับเท่านั้น อย่างน้อยก็บอกได้ว่าสมาชิกกิลด์นักฆ่าแต่ละคนอยู่ที่ไหน ซึ่งก็มี 3 คน แต่เมื่อเราถามถึงแผนบุกงานแต่ง ทั้ง 3 ก็บอกเสียงเดียวกันว่าไม่มี พอกลับมาบ้านสาวๆก็รู้สึกว่าเด็กเหมือนอยากจะพูด แต่ก็พูดไม่ได้ โทกิก็เคยได้ยินเรื่องเบอร์รี่อันหนึ่งที่ทำให้สัตว์พูดได้ แล้วบังเอิญว่าที่อยู่ของเบอร์รี่นั้นก็เป็นฐานของกิลด์นักฆ่าด้วย พอมาถึงที่ที่เบอร์รี่อยู่ แล้วเดรกก็กินเข้าไป โทวะก็งงเลยว่าทำไมแซกหรือผัวตัวเองเป็นเดรกวะ แล้วก็กลับบ้านอีกแล้ว แล้วก็กลับมาลังนักฆ่า อีกรอบ ปรากฏว่าบอสตัวจริงของกิลด์นักฆ่าจู่ๆก็อยากบุกงานแต่งซะงั้น แล้วแม่งโคตรกากเลย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง แล้วกิลด์นักฆ่าก็แตก และในที่สุด โทกิและแซกก็ได้จูบกันสักที แต่ว่ากิลด์นักฆ่าที่มาบุกงานแต่งถูกแทนที่ด้วยปีศาจทำให้ต้องย้อนกลับไปอีกรอบ เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว และต้องหาต้นตออีกครั้ง ฮะ อีกครั้ง จังหวะนี้ผมไม่ไหวแล้วปิดเกม สรุปเลยคือ กูโดนหลอก กูโดนหลอกให้มาเล่นเกมน่าเบื่อนี่ ทั้งที่มันน่าสนใจมาก เออ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมี DLC ด้วย มี 5 ตัว แต่มันก็แค่เป็นการเพิ่มภารกิจเท่านั้น และฉากจบก็เป็นฉาก fan service ซึ่งมีแค่นี้แหละ Time and Eternity คือเกมที่ผมอยากเล่นมาตลอด เนื่องจากกราฟิกที่ผสมกันระหว่างตัวละครอนิเมะ 2D กับโลก 3D กับการต่อสู้แบบ Turn Based ผสมแอคชั่นที่น่าสนใจ แต่พอมาเล่นจริง เกมกลับมีคอนเทนต์น้อยมากจนน่าใจหาย เนื้อเรื่องเหมือนจะจบ แต่ก็ไม่จบสักที จุดเด่นที่ผมพูดไปก็ไม่สุดตรงไหนเลย ไม่แปลกที่สื่อต่างประเทศจะสับเกมนี้ยับ อ่ะ แป๊บนึงนะ